คณะกรรมการพัฒนาสตรีนะครับ และก็ในส่วนของคุณกิตติการนะครับอาจสันนะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลเขาพระหมู่ที่7ครับ แล้วก็คุณปานทิพย์เล็กสุดนะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลเขาพระหมู่ที่1นะครับ
ประดับตกแต่งไปด้วยเลื่อมนะคะสำหรับฮิญาบสวยๆนะคะแล้วก็เครื่องเพชรระยิบระดับนะคะ สวยงามมากๆค่ะ คุณชาเอมเรืองสุวรรณนะคะคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลเขาพระนะคะและคุณคลิ่นรัตนะคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลเขาพระมาด้วยชุดปาเต๊ะสองสีนะคะม่วงเข้มแล้วก็ม่วงอ่อนนะคะ ควงคู่กันมานะคะสายหวานทั้งคู่เลยค่ะน้องป๊อกคะ
ใช่แล้วครับและถัดมาด้วยความสวยงามนะครับของคุณไพพรหลงแก้วนะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลควนรูนะครับและคุณจันทนา
สิริโรจน์ค่ะ
ศรีริโรจน์นะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลควนรูครับมาด้วยชุดปาตินะครับ
ผ้าไทยลายตีนจกนะคะวันนี้สวมใส่กันมาทั้งปาเต๊ะนะคะแล้วก็ผ้าไทยลายตีนจกด้วยค่ะ
ครับผม
ออกจะหมวยหมวยไหมถ้าดูจากไกลๆนะน้องป๊อกนะ มีลูกปัดมโนราด้วยนะคะกำลังยอดฮิต
ด้วยนะครับ
ต่อกันที่คุณถิ้น ทองยิ้มนะคะคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลควนลูค่ะและคุณกัญญามีแก้วคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลควนลูเช่นเดียวกันนะคะเป็นผ้าปาเต๊ะนะคะ
ครับผม
เปิดไหล่หนึ่งข้างค่ะ
นะครับและเป็นผ้าปาเต๊ะเดรสยาวนะครับอีกหนึ่งท่านด้วยนะครับสวยงามเลยนะครับอยู่ที่ดีไซน์และการสวมใส่นะครับของแต่ละท่านครับ ต่อกันด้วยนะครับคุณทัศนีปลื้มใจครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลควนรูนะครับและคุณวรรณาแก้วหัสบงนะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลกำแพงเพชรนะครับมาด้วยชุดผ้าไหมไทยและผ้าทอเกาะยอครับ
ประดับประดาด้วยชุดไข่มุกชุดใหญ่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นชุด
ครับวันนี้พากองเชียร์มาด้วยครับได้ยินเสียงกรี๊ดอยู่นะครับไกลๆของเราครับ
เครื่องเพชร ต่อกันที่คุณวาสนาวุ่นซิ้วนะคะคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลกำแพงเพชรค่ะและคุณกันนิกาสุวรรณภาพงศ์นะคะคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลกำแพงเพชรนะคะสองเฉดสีค่ะน้องป๊อกคะ
ครับผม
เป็นผ้าปาเต๊ะนะคะกับเป็นผ้าไหมนะคะ
สี ครับผมสีฟ้าและก็สีส้มนะครับสวยสดงดงาม กินใจแล้วก็เพลินตามากๆเลยนะครับมาต่อกันด้วยที่คู่ต่อไปนะครับจากคุณประภาพรช่อมณีนะครับครูโรงเรียนบ้านควนเนียงนะครับและคุณสิริวัลบุญฤทธิ์นะครับประธานกลุ่มสิยานันมัดย้อมและบาติกนะครับ
เสียงกรี๊ดก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะชุดที่1เซตที่4เท่านั้นนะคะลำดับ81ถึง111ค่ะน้องป๊อปเลขตองนะคะ ทันสมัยมากเลยนะคะสำหรับการแต่งกายของทั้งสองท่านค่ะต่อกันที่คุณทีมดีชูช่วยนะคะปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษปกครองอำเภอควนเนียงนะคะแล้วก็ แพทย์หญิงนะคะเพชรชูช่วยนายแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะ สวมใส่ชุดสิยานันมัดย้อมและบาติกนะคะสังกัดอำเภอควนเนียงทั้งสองท่านนะคะ นี่มีการโอบไหล่เล็กๆค่ะน้องป๊อกค่ะ
ครั บอบอุ่นและสวยงามมากๆเลยนะครับ
ประมาณว่าขู่ฉันนะขู่ฉันนะคนนี้นะ
เชียร์ด้วยประมาณนี้นะครับมาด้วยคู่ต่อไปนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับกับคุณนพดลเจนทะเลนะครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอควนนะครับและเด็กชายพัฒดนัยเจนทะเลนะครับวันนี้มาคู่กันนะครับแล้วก็สีเสื้อลายเสื้อก็เหมือนกันด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าตัวเล็กหน่อยค่ะ
นี่โบกมือหน่อยคร
วันนี้เดินมากับคุณพ่อนี่คุณพ่อต้องอุ้มแล้วสงสัยรอนานไม่แน่ใจง่วงไหมนะลูก
ับ ครับผมนี่เป็นความน่ารักนะครับกิมมิกอีกหนึ่งคู่นะครับ ถัดมานะครับเป็นคู่ของคุณสุทินพงจีนนะครับผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรควนเนียงนะครับและคุณลัสสิตาพงจีนนะครับครูโรงเรียนบ้านควนเนียงครับ มาด้วยชุดสิยานันมัดย้อมและบาติกนะครับทั้งคู่เลยครับ และปิดท้าย finale นะครับสำหรับเซตที่ 4 ของเรานะครับก็คือคุณละไมขวัญสง่าครับประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอควนเนียงครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะให้กับท่านสุดท้ายนะคะในเซตที่4นะคะลำดับของท่าน111นะคะ
นะครับอย่างที่พี่กุ๊กได้บอกไปนะครับการเดินแบบแฟชั่นไทยแฟชั่นโชว์นะครับผ้าไทยของเรานะครับก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับหลากหลายอาชีพด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างตัดเย็บช่างแต่งหน้าทำผมนะครับแล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะครับ
ค่ะ
และเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะทำการเดินอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับชุดที่4นะครับทั้งเซตเลยนะครับเรียนเชิญนายแบบและนางแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะครับบนรันเวย์อีกหนึ่งครั้งครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญทางด้านท่านมหามพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ครับผม
และท่านซูซาน่าวาแมนะคะควงคู่กันมานะคะทั้งสองท่านนะคะท่านซูซาน่านะคะเป็นรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานะคะเมื่อวานนี้ท่านมาด้วยทีมสีแดงนะคะแดงสดใสมากๆเลยแล้วก็มีท่าโพสแบบว่าน่ารักน่ารัก mini heart นะคะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าอิจฉามากๆเลย
ครับ ครับ น่ารักน่ารักครับ ผม ใช่ครับ
หนุ่มสาวอิจฉาเลยแหละคู่นี้
ใช่
ที่พูดได้เยอะเนี่ยเพราะว่าได้รับเกียรตินะคะเป็นเพื่อนทาง Facebook ค่ะ
ครับผม
ของท่านมหามะพีสกรีวาแมก็เลยได้ติดตามนะคะ
ได้มีโอกาสติดตามนะครับ
<laughs> ท่านผ่าน Facebook นะคะวันนี้มาในทีมผ้าบาติกนะคะแล้วก็ชุดผ้าทอใช่ไหมคะคุณนายหันมามองนะ ค่ะ
ครับ นี่นะครับก็เป็น
ในทีมสี earth tone แบบมินิมอลนะคะ
ครับ นี่ก็คือชมหน้านะครับของผู้เดินแบบของเรานะครับนายแบบและนางแบบในชุดที่4นะครับเซตที่4ของเรานะครับ รบกวนมองกล้องนะครับให้สัญญาณนะครับ1 2 3นะครับยิ้มครับ
ยิ้มนะคะ ทุกท่านนะคะวันนี้ที่เป็นนางแบบนายแบบเราทางพช.ค่ะได้จ้างช่างภาพนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ท่านรองนายกเหล่ากาชาดด้วยนะครับรบกวนนายแบบและนางแบบนะครับลงทางซ้ายมือของเวทีนะครับรับ
มืออาชีพ
box set นะครับอาหารว่างนะครับและก็พักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ ชื่นชอบมากๆเลยนะครับสำหรับดีไซน์และก็สีเสื้อผ้านะครับที่สดใสนะครับบนเวทีการเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไทยในวันนี้ครับ
มีเลื่อมเพชรนะคะผ้าทอผ้าไหมแล้วก็มีเลื่อมเพชรบนฮีญาบนะคะสร้างสีสันแล้วก็สะดุดตามากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับชุดของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะมีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะแล้วก็ชาวไทยพุทธไทยมุสลิมนะคะอยู่กันอย่างสันติสุขในผืนแผ่นดินนี้ของเราด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับแล้วก็แอบดูแต่ละคู่นะครับก็แอบเห็นดีไซน์บางอย่างนะครับที่อยากจะแบบออกมาตัดเป็นชุดของตัวเองเลยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับสักชุด
น้องป๊อกดูได้